นั้นเราจะรู้ว่าเจตนาผัสสะมนสิการคือสังขาร ที่กำลังปรุงแต่งมาเพื่อเป็นเจตนา กำลังปรุงแต่งไปเป็นผัสสะ กำลังปรุงแต่งเพื่อความเป็นมนสิการ นั้น มนสิกาละ มนะคือใจสิคือใครกาลีกาละคือการกระทำ ใจของใครที่มีการกระทำ กำลังพุ่งไปเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไอ้นี่ไปแล้ว สัตตานังตัวนี้ไปแล้ว แล้วไปเชื่อมดู การที่พระพุทธเจ้ารู้วาระจิตอาเทสนาปาฏิหาริย์ ท่านรู้ตั้งแต่ มโนสังขารของท่านผู้นี้เป็นอย่างไร คือมนสิการ สัตตานังจับตั้งแต่ตรงนี้ลำดับจิตต่อไปเขาจะเป็นอย่างไร นี่ พยากรณ์ได้อย่างนี้ เพราะท่านใช้เจโตมองดูอย่างนี้ไงเห็นไหม และนี่คือเหตุคือผลหมดเลย เลยถึงบอกไงเวลาที่โยมละนันทิเรื่อยๆเนี่ย ใครใช้อาเทสนาปาฏิหาริย์กับโยมเนี่ยจะพยากรณ์ไม่ได้ พยากรณ์ผิดพอเขาเห็นโยมจับลำแสงนี่ปุ๊บโยมละนันทีละ <laughs> ใช่ไหม เขาจะเดาใจโยมไม่ออกใช่ไหม และถ้าโยมไม่อยากให้เดาเลยโยมก็ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ ฉันไม่มีวิตกวิจาร <laughs> ใช่ไหม มันมองไม่เห็น เพราะเวลาเขาดูวิตกวิจาร ความสามารถของคนใช้อาเทสนาปาฏิหาริย์ลำดับ3คือการดูวิตกวิจารของท่านผู้นี้เป็นอย่างไร ลำดับที่4คือละเอียดกว่าเห็นตั้งแต่มโนสังขารของท่านผู้นี้และรู้ว่าวิตกวิจารเขาจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม อ่านได้ก่อนแต่โยมเกิดวิตกวิจารปุ๊บโยม delete ละนันทิใช่ไหม เสร็จพยากรณ์ไม่ได้เห็นไหม ดังนั้นธรรมะของปุถุชนมันจะมาเลิศกว่าของอริยะได้ไงจริงไหม ไม่ได้ของอริยะเหนือกว่าอย่างนี้